โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมมาละกังสัพพมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุษย์สังสยังอภิญญาสัจจิกัตตวาปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสั